สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่องในตอนเย็นๆนะครับ วันนี้มีของดีมาฝากครับผม เป็นคลิปตัวเลขสูตรใหม่ๆเยี่ยมๆนะไปได้มาจากเซียนท่านหนึ่งนะฮะท่านอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละโนนสะอาดนี่แหละมีพระมามีเณรมาบวชที่นี่ แล้วก็พ่อของเณรน่ะมาเยี่ยมลูกชายเณรนะฮะแล้วก็แกเป็นกูรูเลขชั้นหนึ่งเลยนะ ก็เลยถ่ายทอดให้พ่อคนนี้ไว้เณรคำนะครับ เณรคำก็เลยตั้งชื่อว่าสูตรพ่อเณรคำก็แล้วกันนะฮะเพื่อง่ายต่อการจดจำนะครับผมสูตรนี้เข้าดีนะ เดินดีนะทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยากแต่ใครๆก็ทำเป็นหลักการของมันมีอยู่ว่าเดินเลขไม่เกิน5ตัวก็เข้าตัวหนึ่ง เดินไปอีกก็มีอีกตัวหนึ่ง แล้วเราจะจับเลขเข้ากันนะ เอ๊ะมันเหมือนสูตรของปู่เยี่ยมเลย คือไม่บวกไม่ลบไม่คูณไม่หารแต่เดินเลขเฉยๆมันเข้านะอ่ะตามชมเลยนะครับผม ตามชมตามชมตามชมอ่ะจะเขียนไว้แล้ว จะทวนให้ดูนะอ่ะสูตรพ่อเณรคำนะครับผม เห็นไหมเห็นไหม ไม่เห็นก็เอาลงอีกนิดหน่อยนะเลื่อนปั๊บนานเห็นไหม <laughs> ใช้ได้เหมือนกัน สูตรพ่อเณรคำนะ16 กุมภา 2566นะ นี่งวดมันออกมาแล้วนะ297411ในงวดวันที่1นะ92วิธีแกเขียนแกก็เอาหลักหนึ่งหลักหน่วยนี่เรามาเขียนนี่หนึ่งเขียนไป1 2 3 4ทำเป็นห้องหนึ่งนะขีดไว้แล้วก็5 6 7 8นะห้องที่สองนะ มาเขียนซ้ำอีกนะ ถึง8แล้วก็มาเดิน9ทางนี้นะนานเห็นไหม9 0 1 2กับ3 4 5 6ก็จะได้เลขเป็นทางนี้ก็8ตัวทางนี้ก็8ตัวเอาเยอะจับยังไงนะเอาไม่ยากแกมีวิธี แกก็เอาเลขพวกนี้มาตั้งใหม่นะมาตั้งใหม่ ตัวนี้เริ่มตั้งที่90นะ ตั้งเป็นหมู่นะ9จะสังเกตว่า12กับ12มันซ้ำกันนะ5 6 5 6ซ้ำกัน แต่ก็เขียนมา2ห้องเหมือนกันแหละเขียน9 0 1 2 3 4ทางนี้ก็เขียน3 4 5 6 7 8เสร็จแล้วสแลชแกบอกว่าเลขที่มันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยส่วนมากเข้าหลัก10แกว่าเข้า10แน่ๆว่างั้น ถ้า12ก็สแลชไปหา34สแลชไปหา78ทางนี้จะเป็นหน่วยนะเป็นนอทางนี้ก็เป็นนอถ้า56ก็สแลชมาทาง90สแลชมาทาง34นะ ส่วนมากก็ จับกันก็12 5 6นี่แหละ จับแล้วก็สแลชมาทางนี้นะกลับเองนะ พอสแลชก็จับเองอย่างเช่นดูสแลช12มาหา34ก็13 14 23 24สแลชมาหา78ก็17 18 27 28มันเข้านะ เข้าที่ตัวไหนครับนี่17นะเข้าตรงๆเลยนะครับผม แต่ไปทางนี้ก็มา14นี่14 13 18จับได้ง่ายนะมีเลขไม่มากตัวนะครับผม เรามาตามดูว่างวดนี้ จะพอตามได้ไหมนะ เลขพ่อเณรคำนะ เราจะทำเหมือนกันเลยนะครับผม ตั้งให้เหมือนกันเลยเดี๋ยวเอาแม่แบบมาวางตรงนี้สักหน่อย จะได้เขียนเหมือนกัน ตั้งที่17แล้วครับผม ตั้งที่เลข7นะเอา7มา7มา 7มาเป็น78 90เอาขีดไว้12 3 4 5 6 7 8นะเห็นไหม78ซ้ำกันแล้วเห็นไหม90แล้วก็12 12มาซ้ำกันอีก ขั้นต่อไปนะ เราจะเอาเลขเนี่ยมันจะแบ่งเป็นกลุ่มภายในภายนอกอัตโนมัตินะฮะ แบ่งเป็นกลุ่มไว้แล้ว ต่อไปเราก็มาเขียนเลขสมัยเป็น ตั้งใหม่ตั้งจาก56นี่ ตั้งลงมาตรงนี้นะ56 78 90ฝั่งนี้90 12 3 4เอาหลักสิบตรงนี้นะสอตรงนี้ นี่78นะฮะ เรามาทางนี้สแลชไปหา90สแลชไปหา34จับเลยครับผม จับ79 70 89 80มาทางนี้นะ73 74 83 84ได้ตัวไหนบ้างครับ ผมจะ จับใส่กันเลยนะ เอาตัววิ่งก่อนนะตัววิ่งตัววิ่งตัววิ่งวิ่งตัวไหนนะงวดนี้วิ่งตัวไหน วิ่งมาเลยนะบวก3 0 1 2 3มาแรงนะ บวก6 3 4 5 6ก็มาแรงนะ ชนกันที่3นะ ให้ระวังตัวนี้เลยนะ73กับ83นะ ตรงนี้มี8พอจับนะ จับใส่กันไว้เลยเป็น3ตัวนะ จับ3ตัวนะครับผม073นี่นะนี่นะ370จับทางนี้083 8380จับตัวใกล้เคียงมาใส่9นะ973 970 983 980นะมีแต่ชุด3ตัวนะ ตัวที่เราไม่จับให้ระวัง703นะครับผม0ทาง1 2นี่ก็จะสแลดมาทางนี้สแลดไปทางนี้12มาจับมาใส่12จับมาใส่90นะก็เป็น1910 2920 1516 2526นะ ให้ระวังตัวนี้นะ15 16 25 26ระวังล่างนะฮะ มุมนี้จะเป็นมุมล่างได้นะฮะ มุมล่างเนี่ยระวังล่างจะมาตัวนี้นะฮะ ล่างนี่84นี่มันจะไปล่างได้นะ84 48 46 64 84 48 46 64นะเลขล่าง มาได้นะ ถ้า2ตัวก็ให้ระวัง37 73 38 83 84 48แล้วก็4มาจับที่6นะ46 64ในชุด8ตัวนี่บอรอได้นะครับผม มาที่บนล่างได้นะ3773 3883 8448 4664สำหรับชุด3ตัวบนก็ นะประมาณนี้นะฮะ ชอบที่083นี่แหละ073 370นะครับผม ฝากสูตรใหม่นะสูตรพ่อเณรคำซับซ้อนพอสมควร แต่ก็ทำได้ไม่ยากนะ อำลาพาจากเท่านี้นะครับผม ให้ระวัง8448 4664นะ มาล่างได้มาบนได้เหมือนกัน นะครับ อำลาพาจากเท่านี้ครับผมหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาพอดี ร่ำรวยกับสูตรพ่อเณรคำกันแล้วกันนะ รอพิสูจน์กันวันที่1 มีนาคม 2566ครับผม นะไปแล้ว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 ปู่เยี่ยมไปแล้ว15 16 25 26อาจจะไม่มานะแต่เขียนไว้เฉยๆนะไว้ให้ชม นะฮะ12มา6 12มา90ไปแล้วครับผม